สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แอดก็จะมาสรุปตัวเลขของอาจารย์อุค่ะ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเพจอาจารย์อุนะคะ มีคนเข้าไปติดตามแล้วก็บอกว่าอยากจะได้เลขของอาจารย์อุอยากจะให้อาจารย์อุสรุปเร็วๆค่ะ อาจารย์อุก็เลยบอกว่าแอดจะสรุปให้เลยดีกว่าเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ติดต่อมาหลายท่านนะคะ อยากให้อาจารย์อุสรุปตัวเลขงวดนี้เลย งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า <laughs> แอดใส่แมสนะคะ เพราะว่าใส่แล้วพูดก็ไม่ค่อยชัด <laughs> แมสสองชั้นนะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง
คนมีฝันทุกท่าน ไอ เอฟ ซี โทรไปหาบ่อยอยากให้สรุปเลขเร็วๆก็ เราก็ทำตามคำขอเนาะเอออ่ะทีนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เตรียมปากกาดินสอสมุดให้เรียบร้อยเด้ออืมจดไว้
ค่ะ
แอป ไอ จารย์รู้จะได้บอกเป็นตัวเลขเราไม่ได้โชว์ใบใบนั้นไม่ได้เอามาบอกเป็นตัวเลขเนาะ
ค่ะ
จะได้โชว์แล้วจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่เป็น แค่แนวทางอืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ครับ ตัวเด่นมีห้าตัวครับมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด สองห้าห้าหกครับ
ค่ะ เอฟ ซี จดไว้เลยนะคะ
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดสองห้าห้าหก นี่เด่นครับ
ค่ะ
สำหรับตัวรองก็สี่แปดหกเก้าหกสองครับ
สี่แปดหกเก้าหกสอง
ระวังเบิ้ลครับงวดนี้สองสองระวังเบิ้ลด้วยสองสองครับ
มีสามตัวไหมอาจารย์
ไม่มีครับให้สองตัวก็พอละ
เมื่อกี้ตัวเด่นตัวรองมีกี่ตัวคะ
ตัวเด่นห้าตัวรองสาม
ก็แปดเหมือนเดิม
ครับแปดเหมือนเดิมระวังเบิ้ลสองสองด้วย
ระวังสองสองนะคะ
เดี๋ยวใกล้บ้านเราจะมาสรุปตัวเน้นๆให้เหลือให้ให้เหลืออยู่สามตัวเพราะว่าช่วงนี้ เอฟ ซี โทรไปขอบ่อยเราก็เลยยังไม่ได้สรุปว่าตัวไหนเน้นตัวไหนไม่เน้น อืม เหมือนงวดที่แล้วก็ให้สองแปดกับห้าศูนย์ไง กับหกศูนย์สามตัว
ค่ะ
งวดนี้เราจะให้เหมือนเดิม แต่ให้แค่นี้ไปก่อนให้ เอฟ ซี ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพราะเร่งมาเหลือเกินเพราะว่าเรา ต้องหาตัวเน้นๆแน่ๆถึงจะส่งให้ เอฟ ซี ปกติเราต้องออกวันที่ใกล้หวยออกสองวันเนาะ
ค่ะ
เออแต่นี้วันนี้ เอฟ ซี ขอมาเราก็เลยจัดให้
ค่ะมีเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์เยอะไหมคะ
เยอะครับมาจากสระแก้วก็มี แล้วก็นนทบุรีก็มี หลายจังหวัดครับอืม
ค่ะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามเพจอาจารย์อุหลักกิโลนะคะ
ครับอืม
ก็จะติดตามตัวเลขให้กับ เอฟ ซี นะคะ ที่อาจารย์ พูดคุยมาเมื่อกี้ก็เป็นเลขคำนวณของอาจารย์เองนะคะ
คำนวณครับ
อาจารย์อุหลักกิโล มีเสียงรถเนาะ
ครับไม่เป็นไรเสียงรถไม่เป็นไร อย่าลืมนะครับ
อ่ะค่ะคุยต่อค่ะอาจารย์
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดสองห้าห้าหกครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดสองห้าห้าหก เด่นครับตัวรองก็สี่แปดหกเก้าหกสองครับ
ค่ะยัง
ระวังเบิ้ลสองสองครับ
ค่ะแต่อาจารย์ยังไม่สรุปว่า
อืม ยังไม่ชี้ขาดว่าตัวไหน
ฟันสองตัวเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ
เหมือนงวดที่แล้วครับยังครับเหลือรอดูสักพักก่อนใกล้ๆวันหวยออกอีกทีนึงเราจะมาตัดให้เหลือสองตัวหรือสามตัวนี้ เนาะ
อืมค่ะ
เออครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศหลักกิโล
บรรยากาศเหล็กหลักกิโลตอนนี้ก็คนมาเรื่อยๆครับอืม คนมาเรื่อยๆ
มีคนถูกเยอะไหม
ถูกเยอะครับอืม
ได้ไล่เลขจากอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับได้เลขจากอาจารย์อู้นี่แหละครับเขาติดตามมาตลอดมีแต่คนถามหา อืมเราก็ต้องไปทุกวัน ให้เขา ให้เขาเห็นหน้าบางคนก็อยากเห็นหน้าอู้นี่เหรออาจารย์อู้นี่เนี่ยก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นำเสนอตัวเองนะเพราะว่าเขาถามหาจริง
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปทุกวัน
ค่ะ งวดนี้ก็กะว่าจะไปดูตัวเลขของเด็ก ก็ไม่ทราบว่าเด็กจะให้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะก็เราก็
อืม
รอดูว่าเด็กพูดเองไหม
ครับอืม
ค่ะยังติดตามอยู่นะคะน้องแอป
ครับ
แต่ยังไม่ได้ตัวเลขเลย
อืม
ค่ะเขาจะให้โชคบางคนหรือเปล่า
ยังไงอย่าลืมเด้อ ยังไงก็อย่าลืมเพจอาจารย์อู้หลักกิโลเด้อ
ค่ะ
เพจ
ช่างเอกก็ไม่ได้ติดตามแล้วเนาะ
อาจารย์
เพราะว่า
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาฝันเข้ากรุงเทพเดี๋ยวก็มา
เข้ากรุงเทพแล้ว อ๋อ
ถ้าเขาฝันดีเขาก็ต้องโทรมาหาเราเขาก็ต้องบอกตัวเลขให้เราเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ติดตามอาจารย์อุนะคะ
ครับ
ค่ะแล้ว เอ่อแม่เกสรเป็นยังไงบ้างอาจารย์
แม่เคยสอนก็ ก็ได้มาแล้วแหละอืม
ก็ไปติดตามเนาะ
ติดตามมาแล้วแต่ได้มาในนี้แหละอยู่ในนี้แหละครับ
ค่ะเดี๋ยวเอสจะไปติดตามเนาะ
ครับ
แม่เกสรงวดที่แล้วก็เข้าห้าศูนย์
เข้าห้าศูนย์
ค่ะแต่ท่านไม่ให้
ไม่ให้ออกสื่อ
ลงคลิป <laughs> ค่ะวันนี้ก็จะลองถามท่านแล้วก็จะให้อาจารย์อุเล่าให้ฟังเนาะ
ครับผมครับครับ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ไปติดตามคุณแม่เกสรให้
ใช่
เอฟ ซี นะคะเป็นสื่อกลางหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ ครับครับครับ
ค่ะบางทีคุณแม่เขาไม่อยากออกสื่อ
ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับครับยังไงอย่าลืมฝากคนมีฝันและกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนอะจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปแล้วก็ เพจอาจารย์อุหลักกิโลด้วยนะครับขอฝากเพจแค่นี้ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ร่ำรวยทุกคนครับโชคดีครับมีเงินใช้ครับ